And every time we fight for what's wrong and right, we have to open up our eyes and see what's really worth it. And every time we die for something that we find, why do we live in life for something really worth it? Is it really worth it? Is it really worth it?
ไปแล้วกดลงไปนะ มันจะ cover เว้ย หลบอีกอ่ะ โอ้โหสี่ตัวนี้อยู่ในที่นี้กันนะ โอ้โหดึงมาซะอย่างนี้ กดลงไปจะเอาลงนะครับ โอ้เพลงแม่งบิ้วอารมณ์มากครับ ตอนนี้ โอ้โหคุณนี่เหม่งมากนะนึกว่าเป็นฮิตแมน <laughs> เออคิดสั้นอย่าคิดสั้น เฮ้ยรู้สึกว่ามันกำลังจะขึ้นมานะ ต้องรีบไปแล้วสิ ใครนำอยู่ตัวเดียวนี่เสร็จผมแน่ น่าจะเป็น เหลืออยู่สี่คนจริงเหรอวะ ยิงใครนะ วนไม่ได้ นี่ตรงนี้เนี่ย เมื่อเรามาแล้วกดหนึ่งครับผม
I'm not scared, you hear me? I'm not scared of you!
Thank you, Boy Blunder. I hate to kill you.
นี่เล็ง นี่ เรียกว่าเด็กหลบดิจิตอล เนี่ย เฮ้ยเห็นเหรอวะ ไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลย
How are you gonna use those things if they're not here?
เอ้ยโอ้โหตกมาอย่างนี้เลย วิ่งแล้วไม่เว้นนะ ไปแล้วไปให้ไวเลย
I see what you're doing. How are you going to use those things if they're not here?
ไม่ผลอะ
Huh? Sure, it came from over there. What?
เฮ้ย ยังไม่มาสงสัยเราหมดแล้วนะ เออโดนยิง มานี่ อันนี้ก่อนเล่นแม่ง โอ้ก็แท็กใหม่แท็กใหม่ ไปแล้วอย่าเสียแล้ว watch อะไรนะ งงอะดิงงอะดิ
Get in here, boys! These losers have failed me! Robin! It's Robin!
โรบินอิส เราสยามแล้วนะอ่านไม่ทัน ดูเดี๋ยวต้องเล่นแม่งก่อนนะ
Oh, you think you can hide up there? Think again!
เอาเฮ้ย โอ้ไม่ขอจัดไม้แป๊บนะฮะโอเค ว่าเขากำลังจะขึ้นมานะ ซึ่ง เราจะต้องดักนะครับ มานี่ใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์ ใช้บั๊กมันนี่ให้เป็นประโยชน์นะฮะไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวแม่งคนเดียวแล้ว เอาไม่ใช่คนเดียวนี่หว่า คิดว่าโดนเหรอ จะรอให้เขาวิ่งมาทางนี้ให้ได้นะ ยังไม่มาล่ะ สงสัยมันบ้างสักนิดใช่ไหมเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย โรบินฮูดจัดให้แย่ โรบินฮูดหรือตัวร้ายเนี่ยคลิกเลยบินไปคลิกเลย
Stupid extinguisher.
Just เสียง ถีบเลย ดูแล้วว่าน่าจะขึ้นมาอย่างนี้เรากดมันนะเอาขึ้นมานะ เรารีบไปนะ เป็นสี่ ยิงไปให้เร็วที่สุดนะ เอ้ยโรบินฮูด โอ้โหแม่งตกมายาวเลย เรื่องเท่าๆกันแล้วนะ
He's gone. I lost him. Find him now! Here's the plan. We spread out, we find the son of a bitch. Got it? Come with me.
ไม่เอ็กซ์เรย์ทำไม ไปแอบครับไปแอบ คุ้นๆไว้ตรงนี้รู้สึกเหมือนเป็นห้องแรกที่เรามา
Over here! I got him! He's over here!
โอ้ยอุ๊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 โอ้โอ้โหเกือบตายเกือบตาย โอ้โหลงงูแล้วเกือบตายเลย ต้องรอบคอบหน่อยละ เอาเธอลุกขึ้นมานะเราจะตีให้หน้าสะบัดเลย แม่งต้องขี้โกงไม่ชนะจริงๆอ่ะ โอเคจบนะชนะ มานี่เลย
Get off me!
แกะหรอ แกะออกมี The key กุญแจอยู่ไหน
Never find it, dumbass!
ไม่รู้นะ
Really?
เดี๋ยวนี้
No! That's mine! Ugh.
โอ้โห
Let me go!
Let me go อย่าไม่ให้ไม่ให้
Whatever you say.
ล็อกขานะ ตึงไว้ เจ้าคงค้างไว้อย่างนี้ซะเถอะ ใครละโรบินฮูด นะ ต้องกลับใช่ไหมเออเข้าใจ save ให้ไหม save ให้หน่อยไหม
Get me down, Bird Brain!
ลงไปดู โอ้ยหัวนี่เลย เอานี่ได้ไหม ต้องกลับไป เฮ้ยทำไรทำไร ตกใจหมดนึกว่าเป็นน้ำเฮ้ยโรบินฮูดเล่นอะไรนะ
I feel dizzy.
ไอฟิสอะไรอย่างนี้ นี่ขับไปช่วยมานะ เพราะเราต้องเจอศึกหนักอีกแน่นอนนะค่ะครับ ยังมาอีกนะไอ้ลูกโป่ง เตรียมท่าเลย ผมเชื่อว่าผมต้องเจอเส้นไหน นั่น ไหนเอ่ย นี่ไงทางกลับมาหาใหม่จริงเลย หรือว่าให้เรากดสีอะไรอ๋อ สีเป็นการดักโจมตีแบบหลอยนะ <laughs> โอ้โห
Well, look who it is.
กี่ ตัวเนี่ย
Little Robin come back to play. You ready for us to kick your ass, little bird boy? <laughs> We don't mind.
Nah, we'll have fun. Break your wings.
อ๋อ
Then your scrawny little neck, too.
ไม่สนแล้วเล่นแม่ง ไอ้โอ้โหแม่งหน้าชา
He's hit!
ไม่เอาแล้วไม่เล่นอย่างนี้แล้วแม่งขี้โกงอ่ะ
Gonna rip you apart!
หลบได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรครับ ผมมึงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอโอเยโอเยเบเบโอ้ย อ๋อเซบาเซบาเซบาแล้วหลบหลบ หลบตีลังกากลับหลัง
We're gonna rip you apart, Robin!
ตายตายพอดีอย่างเงี้ย เพื่อนมาแน่จริงก็เพื่อนมีไอ้ถังนั่นน่ะเพื่อนมาเลย เอากลับไป วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหลบเร็ว โอ้แม่ง หลบเร็วหลบเร็ว เอาไปชิม ไงเราไงเราก็เป็น
You can't hide from me, Robin!
อ๋อนางโง่ ผมแม่งก็โง่มองไม่เห็นอีกเอา หลบเร็ว เท่โว้ย คำรามคำรามคำราม อยากดรอปสโมกจุงเบย อะไรเจ้าโล่แท็กกันเหรอไม่มีทางอ่ะ เอ้ย หลบดิจิตอล อ้าวควันหายหมดเลย
Where's Batman to save
หนีเร็วโอ้ไม่ไหว <laughs> เยอะไป ต้องลอยอ้วนอย่างเดียวนะ ขอเท้าอ่ะ
You're gonna die, freak.
เอาโอ้ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วต้องใช้นี้ต้องใช้แบตแรงฮะยิงตีมัน มันต้องมีเรื่องใหม่แน่นอนอ่ะ เรื่องที่ยักษ์หน้ามัน ต้องเคลียร์พวกนี้หมดก่อนนะไอ้พวกทหารจิบจอยเนี่ย หลบเว้ย อะไรห้องนี้นี่ เต็มตัวนะเต็มตัววิ่งมาแล้ว เอาเฮ้ยโจมตีแล้วนะเว้ย ตายโอ้โหอะไรวะ แม่งขี้โกงกันจนชัดเลย โอ้โหแบบ
Good. I hope it works.
อะไรมาหัวเฮ้ยอะไร เอาใหม่ไปข้ามใหม่เมื่อกี้เลือดน้อยไป แม่งไอพี่ยักษ์ ต้องจัดไอพวกไอตัวสายฟ้าให้ได้ก่อน มันไม่ไหวจริงๆอะ โอ้โหแม่ง ยาก
Well, look who it is.
ไอสายฟ้ายังไงนี่
Little Robin come back to play.
เล่นแม่งเลย
It's Robin!
แท็กนะโอ้โหเปิดโลกมันยังเจ็บอ่ะ มาแล้วเหรอ
Arkham City's where you're gonna die!
เฮ้ย โอ้โห บอกไว้ก่อนผมแม่งดิจิตอลนะเว้ย
Catch this, Robin!
เอาดี ผมว่าเราต้องไปเบรกดาวไอ้อ้วนน่ะนะ ตามมาไหม จับตัวนี้แม่ง เฮ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหโดนจุด โอ้โห โอ้โหแม่งกดเคาน์เตอร์กันไม่ทัน ดิจิตอลหลบได้เว้ย จำไว้เขาใช้เครือข่ายดิจิตอลแล้วมาทีวียังใช้เลยเนี่ย เฮ้ยโอ้อะไรวะไอ้นี่แม่งเกลียดแม่งว่ะ ไอแฟก หลบได้เว้ย เล่นตรงนี้แทนแม่ง
My face is the last thing you'll ever see.
โอ้อะไรวะไอ้นี่อย่าเพิ่งยุ่งดิ อย่าให้ขึ้นนะเว้ย เฮ้ย
You're ours now, Robin.
นี่โอ้โหแม่งอะไรวะฝ่าฟันก่อนแล้วอะ ไอ้ขี้โกงดิโอ้โหแม่ง ไม่ฟันเดี๋ยวเราตีก่อนแล้วแม่งขี้โกงว่ะ คำรามมาคำรามไป
This'll be easy, freak.
อ๋อหลบไปแล้วหลบไปแล้วเฮ้ยมานี่
I'm gonna make you beg for mercy, Robin.
ต้องเจ็บอย่างนี้พวกเองต้องเจ็บแน่นอน หลบไปแล้ว เอามาเนี่ย ลงไปนอนกับละนาวเลยทีเดียวเชียวลงไปนอนกลายเป็นมะนาวเลยมานี่วิ่งตามมานี่ เออจัดอันนั้นหน่อย
Tear out your spine.
นี้ดิคุยง่ายหน่อย เฮ้ยมันเคลื่อนมาแล้วมันเคลื่อนมาแล้วมันเคลื่อนมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ อ้าว เฮ้ยโอ้โหแม่ง โอ้อะไรวะ เซ็งเลย
Tough luck, bird brain.
เซ็งเซ็ง เอาก็จบมีแค่นี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย มันต้องเจ็บแน่part หน้า
Lying inside our quiet Drawn.